อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ สิบเก้า เทศกาลธรรมดา พระวรสารของนบุลูกาที่เราใช้ในการเดินในเส้นทางของพระวาจาของพระเจ้าในแต่ละสัปดาห์ ก็ยังคงต่อเนื่องในบทที่ สิบสอง ข้อ สามสิบห้า ถึงข้อ สี่สิบ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพระวรสารพูดถึงการที่คนคนหนึ่งโชคดี มีผลผลิตมากมาย จนกระทั่งไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงจะเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ได้หมด ขยายสถานที่เพื่อเก็บสิ่งผลิตเหล่านี้แล้ว แล้วที่สุดก็มาบอกกับตนเองว่าถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตให้มันสนุกสนาน พระเยซูเจ้าทรงสรุปด้วยการที่บอกเขาว่าในขณะที่เขาคิดว่าจะใช้ชีวิตให้สนุกสนานนั้น ความตายเป็นตัวมาและกำหนดให้เห็นชัดเจนว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตและใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีนั้นได้อย่างไร ฉะนั้นพระองค์จึงทรงบอกให้ระวัง ในสัปดาห์นี้พระองค์ทรงเตือนให้ระวัง แล้วก็การระวังที่จะต้องมีอยู่ในการที่พระองค์ทรงใช้คำว่าตื่นเฝ้า ถ้าจะพูดในภาษาปัจจุบันนี้การตื่นเฝ้านั้นก็คือการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ การดำเนินชีวิตอย่างมีสติทำให้เรามีเป้าหมาย รู้เป้าหมายและดำเนินไปอย่างมีความมั่นใจไปถึงเป้าหมาย แต่ละวันนั้นจึงมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เน้นไปถึงเป้าหมายสุดท้าย และไม่ออกนอกเส้นทาง เวลาเดียวกันแต่ละวันเมื่อมีสติก็จะทำให้มีความสำนึกว่าวันนี้ชีวิตของฉันต้องดีกว่าเมื่อวานนี้ เพราะว่านี่คือโอกาสที่พระเจ้าให้ เมื่อวานนี้วันนี้จะต้องมาต่อยอด เพื่อจะสามารถทำให้ชีวิตนั้นเดินไปสู่เป้าหมายได้อย่างที่พระเจ้าทรงประสงค์ การดำเนินชีวิตอย่างมีสติทำให้เราเห็นพระเจ้าในทุกสิ่ง ตั้งแต่ในตัวเองในทุกสิ่งในชีวิตในสิ่งรอบข้าง เมื่อมีความสำนึกและเห็นพระเจ้าในทุกสิ่งนั้น ก็จะทำให้ดำเนินชีวิตในพระองค์ตามที่พระองค์ทรงชี้บอก โดยที่มีพระองค์ทรงให้กำลังและอยู่เคียงข้างเพื่อเติมเต็มชีวิตในแต่ละวันให้เต็มเปี่ยม พระองค์ทรงมีวิธีที่จะเติมเต็มชีวิตเราอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ภายในตัวเราที่มีคุณค่าตลอดจนทุกสิ่งที่พร้อมเพื่อให้ดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้ว รอบข้างก็จะมีสิ่งที่มาเติมเต็ม ตั้งแต่ธรรมชาติ บุคคลที่อยู่ใกล้ตัว บุคคลที่พบปะ สถานการณ์ เหตุการณ์ต่างๆ ทุกอย่างเหล่านี้สำหรับคนที่มีสติก็จะมองว่านี่คือการที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อเติมเต็มชีวิตของฉันในแต่ละวัน คนหนึ่งที่มีสติ ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ก็จะเห็นอัศจรรย์เกิดขึ้นรอบข้าง เขาจะไม่มองอะไร อย่างที่มันเป็น โดยมีโดยไม่มีความสำนึกว่ามีอะไรที่อยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เป็นอัศจรรย์ ชีวิตของเราที่หายใจเข้าออก หัวใจที่เต้น ตลอดจนอวัยวะทุกอย่างดำเนินชีวิตเป็นปกตินั้นถือว่าเป็นอัศจรรย์ เวลาเดียวกัน ธรรมชาติรอบข้างที่ดำเนินไปตามครรลองของมัน ตั้งแต่การที่มีดวงอาทิตย์มีดวงจันทร์มีดวงดาวตลอดจนดินลมฟ้าอากาศ ทุกอย่างเหล่านี้ก็คือสิ่งที่อยู่รอบข้างที่พระเจ้าทรง โปรดให้มีขึ้นเพื่อเติมเต็มชีวิตเรา คนคนหนึ่งสามารถดำเนินชีวิตโดย เห็นและพบกับอัศจรรย์อย่างต่อเนื่องหากว่าดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เวลาเดียวกันคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติก็เห็นทุกคนที่อยู่รอบข้าง ตั้งแต่คนใกล้ตัวจนถึงคนต่างๆที่แวะเวียนเข้ามานั้นแต่ละคนนั้นมีความเป็นพี่น้อง แต่ละคนนั้นเป็นพระเยซูเจ้าที่เสด็จมาพบกับฉัน เคาะประตูที่หน้าบ้าน ที่หน้า ชีวิตของฉันเพื่อ ให้ฉันเปิดใจต้อนรับ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตอย่างมีสติจึงเป็นการทำให้เราสามารถพบกับพระเยซูเจ้าได้อย่างตลอด การที่หลายๆ ครั้งบางคนมีความศรัทธาเป็นพิเศษมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ ในการที่จะแวะเวียนเข้าไปที่โบสถ์ที่วัดเพื่อจะได้ทักทายพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทนั้น คนไหนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติมีโอกาสทักทายพระองค์ตัวเป็นๆตลอดเวลา ตั้งแต่ในตัวเรา แล้วนั้นบุคคลรอบข้างที่เข้ามา ใครต้อนรับท่าน ก็ต้อนรับเราอย่างที่พระองค์ทรงยืนยัน คนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตนเอง และคุณค่าของสิ่งรอบข้าง ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นโดยปริยายแต่ทุกอย่างล้วนเป็นคุณค่า และเมื่อเห็นในคุณค่าแล้วก็จะรู้สึกมีความรู้สึกของการ ขอบคุณเป็นหนี้บุญคุณของสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ให้คุณค่าและเติมเต็มคุณค่าแก่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง คนที่มีสติก็จะเป็นคนหนึ่งซึ่งมองดูสิ่งของเงินทองที่เข้ามาและใช้อยู่นั้น มีมุมมองอย่างถูกต้อง ทุกอย่างเหล่านี้พระเจ้าทรงโปรดให้มีมาเพื่อใช้ให้ดำเนินชีวิตเป็นปกติมีความสุขกับชีวิตเวลาเดียวกันสิ่งของเหล่านี้จะไม่ได้อยู่กับตัวเราตลอดไป จะมาแล้วก็จะไปเพราะฉะนั้น คนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติก็จะรู้จักบริหารสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานให้ เงินทองข้าวของสิ่งที่มี เพื่อจะสามารถให้เป็นประโยชน์สำหรับตนเอง เวลาเดียวกันก็เอื้อประโยชน์ให้แก่คนที่อยู่รอบข้าง ถ้ามองจากแง่นี้แล้วคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ จะเป็นคนหนึ่งซึ่งมีลำดับคุณค่าในชีวิตอย่างถูกต้อง พระเจ้ามาอันดับแรก แล้วนั้นสิ่งต่างๆเป็นอันดับรอง แต่ถ้าไม่ดำเนินชีวิตอย่างมีสติ อะไรมาก่อนก็ถือเป็นอันดับแรก เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ ฉะนั้นลำดับคุณค่าในชีวิตจึงสับสน ไม่สามารถที่จะโฟกัสเพื่อมุ่งชีวิตไปที่ลำดับคุณค่าสูงส่ง เพราะว่าความสนใจนั้นกระจัดกระจาย ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน ทั้งหมดเหล่านี้เป็นเพราะว่าไม่มีสติ เมื่อมีสติแล้วจะรู้ทันทีว่านี่คือคุณค่าที่ฉันจะต้องทุ่มเทให้ ส่วนนั่นจะเป็นคุณค่าซึ่งทุ่มเทให้ก็ได้ ไม่ทุ่มเทให้ก็ได้ ให้เดี๋ยวนี้ก็ได้ หรือว่ารอไว้ก่อนก็ได้ ทุกอย่างเหล่านี้จึงมีลำดับคุณค่า เมื่อมีลำดับคุณค่าในการดำเนินชีวิต ชีวิตจะมีคุณค่าอย่างต่อเนื่อง พระเยซูเจ้าเพื่อให้เราเข้าไปถึงความจริงนี้ พระองค์ทรงชี้บอกในพระวรสารวันนี้ ว่าวันนี้ฉันจะทำให้ชีวิตของฉันซึ่งมากมายด้วยความมั่งคั่ง เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องบริหารชีวิตฉันอย่างไร ในอุปมานี้มีการพูดถึงประเด็นที่จะต้องระวังอยู่สามอย่าง ประเด็นที่หนึ่งก็คือ คนที่เป็นคนใช้รอนายที่ไปงานมงคลสมรสที่จะกลับมาในเวลากลางคืนเวลาไหนก็ได้ แล้วนั้นก็พูดถึงการที่มีการดำเนินชีวิตอย่างรู้ตัว ขโมยมันจะมาในเวลาไหนที่เราอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ระวัง และที่สุดประเด็นที่สามก็คือเมื่อดำเนินชีวิตนั้นต้องสำนึกอยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในมือ ตั้งแต่ชีวิตเราจนถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรานั้น จะต้องบริหารในฐานะเป็นผู้รับใช้อย่างถูกต้อง ต้องบริหารแบบรู้ใจนาย เพื่อจะได้สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปดีสำหรับตัวเราแล้วถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้า ทั้งหมดเหล่านี้ พระองค์ทรงต้องการจะยืนยันว่า บางทีเราอาจจะทุ่มเทความสนใจกับสิ่งของ เพื่อจะได้มีชีวิต อย่างเต็มเปี่ยมไปแต่ละวันนั้น จนกระทั่งหลายๆครั้ง หมกมุ่นจนเกินไปและทุ่มเทจนเกินไป จนไม่สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ หลายๆครั้งเพราะความกังวลอยากได้นั่นเพิ่มอยากได้นี่เพิ่มนั้นก็เลยทำให้ชีวิตนั้นขาดคุณภาพ ชีวิตดำเนินไป แบบผิวเผินและไม่เข้าไปถึงแก่นทั้งหมดเหล่านี้พระองค์ทรงยืนยันด้วยคำพูดของพระองค์ในวันนี้ ในพระวรสารที่บอกว่า จงอย่ากลัวฝูงแกะน้อยๆฝูงแกะน้อยๆก็คือเราแต่ละคน เพราะว่ามีองค์พระผู้เป็นเจ้าดูแลเรา ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วในขณะที่เราออกแรงพยายามเพื่อได้มาซึ่งสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตแต่ละวันนั้นเหนือตัวเราขึ้นไปนั้นมีการที่พระเจ้าทรงดูแลอยู่ พระองค์ทรง จัดหาให้เพื่อให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตหนึ่งซึ่งมีคุณคุณภาพและมีคุณค่าในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อมีความรู้สึกนี้ว่า มีองค์พระเจ้าซึ่งดูแลเราการบริหารทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นการบริหารไปอย่างที่พระองค์ทรงต้องการ ไม่ใช่เป็นความกังวลที่จะสะสมเก็บเล็กเก็บน้อยไม่แบ่งให้ใครเพราะกลัวเดี๋ยวหมดและอื่นๆเหล่านั้น มันก็จะหมดไปเมื่อคำนึงว่า เบื้องบนฉันนั้นมีองค์พระเจ้าซึ่งเป็นพ่อของฉันดูแลอยู่ พระเจ้า ทรงมีความสุขเวลาที่เห็นชีวิตเรามีความสุขนี่ก็คือสิ่งที่เป็น ตรรกะ แม้กระทั่งความเป็นพ่อเป็นแม่ของมนุษย์ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่เห็นลูกมีความสุขพ่อแม่มีความสุข ฉะนั้น ในขณะที่อยากเห็นลูกมีความสุขพ่อแม่ก็ กระเสือกกระสนและออกแรงเพื่อทำทุกอย่างเพื่อเติมเต็มความสุขให้แก่ลูกฉันใด เวลาที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้ชีวิตของเราแต่ละคนมีความสุขนั้นพระองค์ก็ทรง ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีสำหรับเรานั้นให้เกิดขึ้นเพื่อเติมเต็มความสุขของเราอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญก็คือเราพร้อมที่จะเปิดใจ เพื่อ ให้พระเจ้าทรงเติมเต็มชีวิตเราอย่างต่อเนื่องหรือไม่ หรือว่าเราอาจจะผูกขาด แล้วบอกว่าชีวิตของฉันจะมากจะน้อยจะสุขหรือทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับฉันคนเดียว เมื่อนั้นแหละจะเกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นหลังจากที่พระองค์ทรง ให้เรามีมุมมองแบบนี้อย่ากลัว พระองค์ทรงดูแลอยู่นั้น การบริหารสิ่งของที่เรามี มันก็จะมีรูปแบบที่ เปิดกว้าง พระเจ้าทรงให้ฉันเยอะ สำหรับหลายคนที่โอกาสน้อยกว่าฉันฉันจะแบ่งปันให้เพราะว่าพระเจ้าทรงให้มา แล้วก็เป็นอะไรที่พระเจ้าทรงเติมเต็มให้แก่ฉันอย่างต่อเนื่อง และทรงต้องการให้ฉันไปช่วยเติมเต็มคนอื่นซึ่งบางทียังไม่มีโอกาสอย่างฉัน ที่มีโอกาสอย่างต่อเนื่อง ทุกสิ่งเหล่านี้ก็คือตรรกะของผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าที่มีท่าที ของความไว้วางใจในการดูแลของพระเจ้า สิ่งที่พระองค์ทรงเสนอให้เพื่อชีวิตของเรามีความสุขนั้นก็คือพระอาณาจักรของพระองค์ข่าวดีของพระองค์ ซึ่งแต่ละอย่างนั้นมันจะต้องลงไปถึงการบริหารสิ่งของและชีวิตของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับข่าวดีนั้นแล้วจะเห็นว่า แต่ละครั้งที่เราบริหารชีวิตและบริหารทุกสิ่งที่เรามีนั้น อย่างที่พระองค์ทรงประสงค์และสอดคล้องกับข่าวดีของพระองค์ทุกอย่างก็จะลงตัว ทุกอย่างก็จะเป็นไป แล้วนำมาซึ่งความเต็มเปี่ยม ของชีวิตของเราในแต่ละวัน นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการ ให้ เกิดขึ้นในบริบทของความเป็นลูกของพระองค์ ในขณะที่ลูกของพระองค์พระองค์ดูแลใจใส่ทุกคนบางคนมีโอกาสมากบางคนมีโอกาสน้อยนั้นพระองค์อยากจะให้โอกาสที่เรามีอยู่นี้ไปเติมเต็มหลายหลายคนซึ่งด้อยโอกาส ฉะนั้น สำหรับลูกของพระเจ้าพระองค์ทรงต้องการให้ลูกแต่ละคน มองให้เลยตัว จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าในระหว่างความเป็นลูกของพระเจ้านั้นไม่มีใครที่ขัดสน มีการเอื้ออาทรช่วยเหลือกันเติมเต็มกันอย่างต่อเนื่อง และนี่คือความเป็นมาของคริสตชนกลุ่มแรก ซึ่งในพวกเขา หลังจากที่มาพบกับข่าวดีของพระเจ้าแล้วมารวมตัวกันเป็นกลุ่มศิษย์ของพระองค์แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าข่าวดีที่ได้รับนั้นทำให้พวกเขาพร้อมที่จะเป็นข่าวดีให้แก่ทุกคน และเป็นข่าวดีนะไม่ใช่เป็นแค่เป็นอย่างเดียวแต่ เป็นข่าวดีในรูปแบบของที่เป็นรูปธรรมด้วยมีอะไรที่ไปเติมเต็มทำให้บางคนที่ยังไม่ได้ข่าวดีอย่างเต็มที่นั้นได้ ในการดำเนินชีวิตของเขาแต่ละวัน เพราะฉะนั้นในท่ามกลางคริสตชนกลุ่มแรกนั้นก็จะมีการพูดอยู่เสมอว่าในระหว่างพวกเขาไม่มีใครรู้สึกจน เพราะคนที่มีมากก็มาวางมาไว้ แล้วก็ใครที่ยังขาดก็มาเอาไป มันเป็นบริบทของข่าวดีของพระเจ้าซึ่งถ้าสมมุติว่าในโลกใบนี้ใช้ตรรกะอันเดียวกันนี้ ก็จะไม่มีความยากจนในโลก การที่มีความยากจนในโลกก็เพราะว่าแต่ละคนยังคิดว่า ชีวิตทั้งชีวิตต้องบริหารด้วยตนเองจะมีจะขาดขึ้นอยู่กับฉันเพราะฉะนั้นจึงดิ้นรนเพื่อจะกอบโกยมาจนกระทั่งลืมบุคคลที่อยู่รอบข้าง และนี่คือปัญหาที่เราจะต้องเจอยุคทุกวัน ตราบใดที่ยังไม่ฟังคำพูดของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าอย่ากลัวลูกแกะน้อยๆ พระบิดาทรงดูแลอยู่เสมอ สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะให้ ศิษย์ของพระองค์ระวังนั้นก็คือ หากว่าการบริหารสิ่งของต่างๆนั้น ที่มี ไม่ใช่บริหารด้วยมือ แต่เริ่มบริหารด้วยใจ สิ่งของที่มีอยู่ที่มือเงินทองที่จับอยู่ที่มือถ้าปล่อยให้มันเข้าไปในใจเมื่อไหร่ เวลานั้น ใจ ก็จะถูกครอบงำด้วยสิ่งของ ก่อนหน้านี้เวลาที่สิ่งของอยู่ที่มือใจจะเป็นนาย จะกำหนดว่าควรจะมีควรจะเก็บควรจะแบ่งปัน แต่ทันทีที่สิ่งของเข้าไปในใจแล้ว สิ่งของจะเป็นตัวกำหนดเอง อย่าให้ใครอย่าแบ่งให้ใครไม่งั้นเดี๋ยวจะลดลงเดี๋ยวจะไม่มีเดี๋ยวจะมีปัญหาและอื่นๆจนกระทั่งที่สุดกลายเป็น ความมุ่งมั่นที่จะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนเองมีจนมองไม่เห็นใครทั้งนั้น และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอก ฉะนั้นพระองค์จึงทรงพูดไว้ว่า ทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ไหนใจของเราก็จะอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าใจของเรา ถูกครอบงำด้วยทรัพย์สมบัติ สมบัติก็จะเป็นเจ้านายในการที่จะบริหารชีวิตเราจะกำหนดว่าเราควรจะบริหารอย่างไร และมีวิธีการบริหารอย่างไร ตรงกันข้ามกับข่าวดีของพระเจ้า เวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปลายมือ โดยที่รับรู้ว่าทุกสิ่งเหล่านี้พระเจ้าทรงประทานให้ให้มาเพื่อใช้บริหารแบ่งปันหลังจากนั้นเวลาจบชีวิตแล้วสิ่งนี้ก็จะอยู่ต่อไปสำหรับคนอื่นใช้นั้น ก็จะเกิดความรู้สึกว่านี่คือท่าทีของความเป็นอิสระ ใจที่เป็นอิสระจากสิ่งของทรัพย์สิน เพราะว่าเวลาที่ใจ ยึดมั่นกับสิ่งของจนกระทั่งรักมัน แล้วก็ลุ่มหลงอยู่ในสิ่งของเหล่านี้ เวลานั้นสิ่งของจะไม่สามารถหลุดมือไปได้เลยเพราะว่าจะถูกครอบงำ ครอบครอง โดยความเห็นแก่ตัวคิดเฉพาะตนเองเป็นหลัก เพื่อการนี้พระองค์ทรงต้องการจะบอกเราสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก ใน อุปมาที่พูดถึงชายคนนั้นที่หลังจากเก็บเกี่ยวมีทรัพย์สินมากมายแล้ว เขาจะต้องจากโลกนี้ไป ความตายมาพบกับเขา พระเจ้ามาเอาวิญญาณเขาคืน ใน พระวาจาของสัปดาห์นี้ พระองค์ทรงบอกว่านี่ก็คือสิ่งเดียวกันที่จะเกิดขึ้น อย่าไปคิดว่าพระเจ้าจะมาในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเรา ฉะนั้นตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่พระเจ้ายังไม่เสด็จมา เราเป็นตัวของเรา บริหารตัวเรา เจ้าของตัวเรา เจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้นเวลาที่จะถึงเวลาตาย พระเจ้าจะเสด็จมาแล้วค่อยปล่อยมือ ไม่ใช่เป็นท่าทีของข่าวดีของพระเจ้า พระองค์ทรงยืนยันว่าเราจะต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมในที่นี้ไม่หมายความว่าเตรียมพร้อมที่จะตาย แต่เตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จมาของพระองค์ เหมือนกับคนใช้ซึ่งรอนายกลับจากงานแต่งงาน จะมาเวลาไหนก็ตาม เขารออยู่ และ การรออยู่ โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นั้นทำให้มีการตื่นตัว ฉันใดก็ฉันนั้น คนที่เป็นศิษย์ของพระองค์ รอการเสด็จมาของพระองค์อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงยืนยันว่าพระองค์มาและเคาะประตูชีวิตของเราอย่างต่อเนื่อง เคาะประตูบ้านของเรา เคาะประตูตัวเรา เพื่อบอกให้เห็นว่าพระองค์มา บางเวลามาในเวลาที่เราไม่คิด บางครั้งพระองค์ก็มาในรูปแบบที่เรา ไม่คิดว่าจะเป็นพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้ พระองค์ทรงยืนยันว่าเพื่อไม่ให้พลาดการเสด็จมาของพระองค์จะต้องมีการตื่นเฝ้า มีการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและตื่นเฝ้านั้นบ่งบอกอยู่ด้วยกันสองรูปแบบในสิ่งที่พระองค์ทรง พูดเป็นอุปมาในวันนี้ สิ่งแรกก็คือ เวลาที่ตื่นเฝ้านั้นไม่ใช่ตื่นเฝ้าเฉยๆ แต่ตื่นเฝ้าพร้อมกับเสื้อยาวที่ถกขึ้นมา พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ พระองค์ทรงพูดถึงบริบทของชาวยิว เวลาที่เขามีเสื้อยาว จะทำงานทีหนึ่งก็ต้องถกเสื้อยาวขึ้นมา เพื่อจะได้สามารถเดินเหินคล่อง จะทำอะไรก็คล่องตัว พระองค์ทรงให้เรามีท่าที ของการที่รอคอยการเสด็จมาของพระองค์ไม่ใช่นั่ง เฝ้าและรอให้พระองค์เสด็จมา แต่ เฝ้ารออย่างมี ชีวิตชีวา มีการกระทำอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นชีวิตของเราตราบใดที่ยังไม่จบสิ้นนั้นมีการดำเนินชีวิตอย่างเต็มร้อย มีอะไรที่จะรับใช้มีอะไรที่จะแบ่งปันมีอะไรที่จะเติมเต็มนั้นทำอย่างต่อเนื่อง จึงไม่ใช่เป็นการนั่งรอว่าเมื่อไรความตายจะมาถึงแต่เป็นการดำเนินชีวิตแต่ละวันเพื่อให้แต่ละวันนั้นชีวิตเต็มร้อยด้วยกิจการต่างๆมากมาย การรออย่างที่สองที่พระองค์ทรงพูดถึงก็คือ ตะเกียงที่จุดอยู่ เวลาที่เราผ่านบ้านใครเวลาเห็นตะเกียงหรือมีแสงไฟในบ้านแสดงว่าเขายังไม่หลับ บางคนยังตื่นอยู่ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า ลูกศิษย์ของพระองค์แต่ละคนต้องดำเนินชีวิตและทำให้ชีวิตนั้นเป็นเหมือนกับไฟที่เปิดอยู่ มีความพร้อม ต้อนรับได้ทุกเวลา พระองค์จะเสด็จมาในรูปแบบไหน จะเสด็จมาในเวลาไหนนั้นจะเห็นไฟในตัวเราที่ใจของเราพร้อมที่จะเปิดต้อนรับ และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงดีใจเวลากลับมามาพบกับเราแต่ละครั้งแล้วเห็นไฟเราติดอยู่ พร้อมที่จะต้อนรับพระองค์ในทุกรูปแบบ ฉะนั้น นี่คือรูปแบบของการดำเนินชีวิต ที่ต่อยอด ของ การที่เราจะต้องขวนขวายหา ได้มาซึ่งสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตแล้ว ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นแต่จะทำอย่างไรในสิ่งต่างๆที่ได้มานั้นเพื่อบริหาร ให้สอดคล้องกับข่าวดีของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะ เตือนและให้สติเรา ชีวิตของเราแต่ละวัน ไม่ใช่ชีวิตหนึ่งซึ่งหายใจทิ้งขว้างไปอย่างไร้คุณค่า แต่ชีวิตของเรานั้นแต่ละวัน มีคุณค่ามหาศาล เป็นคุณค่าที่ ทุกคนรอคอยเริ่มต้นจากตัวเรา ที่เราคาดหวังว่าชีวิตของเราวันนี้จะต้องดีกว่าเมื่อวานนี้ จะต้องเติมเต็มมากกว่าเมื่อวานนี้ นี่คือความคาดหวังเพราะนี่คือลักษณะของการดำเนินชีวิตที่มีการก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา เวลาเดียวกันก็ดำเนินชีวิตสมกับการคาดหวังของบุคคลที่อยู่รอบข้างเขาอยากจะได้ เห็น เรา มีชีวิตชีวาอย่างมีคุณค่า ได้รับสิ่งดีๆจากเราอย่างต่อเนื่องเรามีอะไรที่จะเติมเต็มชีวิตเขาได้ตลอดเวลานั้นเป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า เขาคาดหวังไปแล้วไม่ผิดหวัง เขาได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังจะได้ แล้วนั้นบุคคลที่สามซึ่งคาดหวังจากเราอย่างมากนั้นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่อยากจะให้ชีวิตของเราในแต่ละวันเป็นชีวิตที่ ดำเนินไปในความเป็นลูกของพระองค์อย่างแท้จริง ลูกที่มีความคิดเหมือนพ่อ ลูกที่รักเหมือนพ่อรัก ลูกที่มีมุมมองเหมือนที่พ่อมอง แล้วนั้นเมื่อมีมุมมอง แล้วก็มีความคิดเช่นเดียวกับพระเจ้า มีวิถีความรักเช่นเดียวกับพ่อแล้ว การดำเนินชีวิตนั้นก็จะเป็นการดำเนินชีวิตตลอดวันที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่า พระองค์เสด็จมาในรูปแบบไหน เมื่อไหร่ก็จะพบกับเราที่ตื่นเฝ้า ที่มีสติ พร้อมที่จะให้การต้อนรับ พร้อมที่จะบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ลูกพร้อมแล้ว พระองค์จะมาเมื่อไหร่ ลูกยินดีและให้การต้อนรับอย่างเต็มที่ เพราะว่าลูกตื่นเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ลูกดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และรู้ว่าพระองค์มาหาลูกอย่างต่อเนื่อง ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตาม